ครับมาคว้าดาวเก้าหยิบล้านโค้งสุดท้าย <laughs> กับAHi Channel กึลักนะครับ วันนี้นี่โอ้โหตลาดเบิกบานมากเลยนะครับไม่ว่าทั้งไทยทั้งลาวฮานอย <laughs> จี บี เอส ธกส วันนี้โอ้ตลาดเบ่งบานมากเลยครับเนี่ยไม่รู้จะไปตลาดไหนเลยแต่ก็ไปได้ทุกตลาดนะครับ ของเราเนี่ยโหราศาสตร์ตำรับ แห่งความโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจโลกธาตุเนี่ย วิชาว่าด้วยโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยนะภาควิชาภาควิชาพยากรณ์ตัวเลขนี่นะก็สามารถไปได้ทุกตลาดเลย <laughs> โดยเฉพาะนะลัคนาวันแล้วก็ อาร์ เอส นี่สุดยอดเมื่อวานนี้ท่านใดนี่สายรูดนี่โอ้ยยิ้มทุกวันนะสายรูดนี่ยิ้มทุกวันเลยแค่ลัคนาวันนี่ก็ยิ้มทุกวันแล้วครับนะ แล้วก็ อาร์ เอส บวกเข้าไปนี่ยิ้มทุกวันเลยนะยิ้มรับนับทรัพย์ทั้งวันเลยเมื่อวานนี้ก็ทั้งวันเลยนะครับสุดยอดจริงๆแต่เมื่อวานนี้ต้องขออภัยมาจริงๆนะผมไม่ได้ส่ง แผ่นให้ของอ่านั้นให้นะครับเมื่อวานมีภารกิจมากมายเลยนะครับก็เลยไม่ได้ส่งแผ่นให้นะครับ ก็ขออภัยขออภัยนะมีเรียนพิเศษด้วยเมื่อวานนี้ก็เลยทำข้อมูลไม่ทันจริงๆนะครับต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าได้จะชดเชยให้นะ <laughs> ต้องขออภัยนิดนึง แต่ว่าท่านที่ใดที่ติดตามทางช่องก็มันมีเล็กๆน้อยๆที่มันยังขัดข้องทางเทคนิคอยู่บ้าง <laughs> เนื่องจากลัคนาวันกับ อาร์ เอส ก็ไม่ทำงานพร้อมกันสักทีหนึ่งนะก็เลยมีเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆอยู่เนี่ยแต่ว่าท่านที่เป็นสมาชิกแผ่นนี้ถือว่าสุดยอดนะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะเอ้าวันนี้โอ้โหพูดมากไม่ได้จริงๆนะครับวันนี้นี่โอ้โหตลาดเบิกบานตลาดเบิกบานนะครับก็ไม่พูดมากแหละอะไรก็ท่านรับรู้อยู่แล้วนะคำโพรงคำพีรวยอะไรก็ต่างๆนานาเหล่านี้ท่านก็ถือว่ารับรู้อยู่แล้วล่ะท่านรู้ช่องทางในการที่จะเป็นเจ้าของคัมภีร์รวยมีไว้ได้ล้านเล่มนี้ได้และพูดทุกคลิปบอกทุกครั้ง <laughs> เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไป อะไรมากมายเพราะว่าท่านก็รับรู้อยู่แล้วว่าในวันนี้ตลาดเบ่งบานมากผมจะนำเอาวิเคราะห์ของอ่าไทยลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะคือรัฐบาลไทยอ่าลอตเตอรี่ไทยเนี่ยมาให้ท่านดูตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจรงคธาตุนะแต่นี้ท่านเมื่อติดตามรับชมรับฟังท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณของท่านด้วยนะเพราะเนื่องจากอันนี้เราวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจรงคธาตุนะในคัมภีร์รวยเล่มนี้แหละนะโดยเฉพาะคัมภีร์รวยนานาชาตินี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะท่านใดที่มีไว้นี่ก็มีโอกาสที่จะหยิบล้านแน่นอนแหละนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าสุดยอดอยู่สุดยอดอยู่นะเนี่ยคัมภีร์รวยเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกให้ท่านเห็นแวบๆนิดหนึ่งก็ดีเพราะมาตามลำดับมาตามขั้นตอนเนี่ย <laughs> แต่มันไม่มาตามลำดับมาตามขั้นตอนแล้วคน ทำยังงง <laughs> มันก็เลยขึ้นมาตามลำดับตามขั้นตอนเฉยๆนะก็ไม่ต้องพูดอะไรมากคัมภีร์รวยมีไว้ได้ล้านศูนย์หกสี่ สองแปดแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับแอดไลน์เลยนะอ้าวอันนี้ก็เหมือนกันท่านใดที่อยากศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเองเพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์เจาะให้มันลึกยิ่งขึ้นไปก็เรียนได้ครับสามหลักสูตรแปดชุดวิชาถอดรหัสเงินล้านพิกัดดาวรับเงินล้านแล้วก็โหราดาต้าโหราพารวยนะครับท่านก็สามารถที่เรียนรู้ได้อ่ะกลับมา วันนี้เลยโหวันนี้นี่มันถือว่าสดๆร้อนๆมากๆเลยนะผมจะมาวิเคราะห์ให้ท่านดูก่อนนะ อ่าหลักการก็คือผมจะเอาวิเคราะห์ให้ท่านดูก่อนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ตำรับวิชัยสงครามสูตรจรงโชควิญญาโลกธาตุนี่แหละ ที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงนะเรียกที่ผ่านมานี่ว่าเป็นยังไงว่า เข้าสูตรเข้าล่องเข้าล็อกยังไงบ้างวิชาเราไม่ว่าจะเป็นลัคนาวันไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส หรือไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งดาวต่างๆ เอ็ม พี เอ็ม แอล ที จี ที แอล เนี่ยพวกเนี้ย ใช้กับรัฐบาลไทยเนี่ยนะอ่ามันเป็นยังไงบ้างมันมีโอกาสมามากน้อยขนาดไหนเนี่ยผมจะเอาสถิติตรงนี้มาให้ท่านดูให้ท่านเห็นนะครับท่านจะได้เป็นอ่าวิเคราะห์ต่อไปนะครับคือเราทำอะไรแล้วมันการเป็นแบบวิเคราะห์นะเจาะลึกตามหลักโหราศาสตร์ตำรับวิชัยสงครามนะเราไม่ได้แบบทำแบบสุ่มไปเฉยๆนะครับไม่ใช่เป็นเขย่าติ้วไม่ใช่ไปถูขูดอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นหลักวิชาจริงๆนะเราก็เลยนำหลักวิชาตรงนี้มาให้ท่านได้ รับรู้ได้เรียนกันเพื่อที่ท่านจะได้ จะเข้าใจในหลักวิชาแล้วก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมกันได้นะครับเอา อย่างเนี้ย ผมเอาตัวอย่างมาให้ท่านดูวันที่สิบเจ็ดมกราเนี่ยที่เอาผมจะเอายกตัวอย่างมาให้ท่านดูตรง ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก่อนว่า เอาเป็นตารางเนี่ยมาให้ท่านดูลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยนะ คือที่ท่านเรียนไปนั่นแหละท่านก็สามารถที่จะเอามาวิเคราะห์เจาะลึกตามผมนี่ได้นะ ก็ใส่ตามผมนี่ได้เลยเนี่ยก็วิเคราะห์เจาะลึกตามนี้นะ คือไอ้ตารางเนี่ยมันเป็นตารางเลข กำลังเขาเรียกว่า เค ดับเบิลยู ที่ผมใส่มาสามหนึ่งแปดนะอย่างเงี้ยก็สามารถจะใช้ได้แต่ว่ามันจะเยอะนะแต่มันจะมากแต่ท่านใดที่ชอบก็โอเคโอกาสพลาดน้อยอย่างเงี้ยนะ ส่วนดวงดาวก็คือลักษณะตรงนี้ที่เราวิเคราะห์นะอย่างที่ว่าเนี่ยผมก็ใส่ไปนะอ่า password ก็ใส่ไปมีสองช่องนะราศีจักรกับราศีทวารทสังสะ แล้วก็มา แอล เอ็ม เค เลขเหมือนกันแล้วก็มา วี ไอ แอล นี่เราใช้กับลาวฮานอยเราจะไม่ใช้กับไทยใช้เราจะใช้ วี อาร์ เค นะ วี อาร์ เค ก็คือสามลักษณะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันชนอยู่ที่สามกับ อ่า เค เอ ดับเบิลยู ไง เค เอ ดับเบิลยู คือสามหนึ่งแปดอย่างงี้นะแต่ถ้าท่านดูตัวนี้มันก็จะใหญ่กันหน่อยแต่ว่าอันนี้ผมทำในตารางมาให้ท่านเฉยถ้าก็ไล่ไปตามจังหวะนะมีตั้งแต่โดมถอดโดมออกมาห้ากับสองเนี่ยถอดยังไงอะไรไงนะท่านเรียนรู้ไปแล้วนะก็สามารถที่จะถอดได้ตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยครับ พอเรามาเข้าเลขตรงนี้ก็จะมีอันเนี้ยห้าหนึ่งนะแล้วก็จัดเป็นเก้าหนึ่งห้าทำไมถึงมีเป็นหนึ่งห้าล่ะเพราะว่าท่านก็ดูตรงนี้คืออ่าลัคนาวันคือห้าถูกไหมล่ะเนี่ยลัคนาวันคือห้านะลัคนาวันคือ แอล ดับเบิลยู นะเนี่ย แอล ดับเบิลยู คือห้าแล้วก็ ไอ เอส คือสี่กับห้าเพราะนั้นก็ชนอยู่ที่สี่กับห้า วี อาร์ คือหนึ่งกับสามก็จัดหนึ่งจัดห้าหนึ่งห้าสามไว้ก่อนนะ พอจัดห้าหนึ่งห้าสามก็เอามุมดาวต่างๆมาใส่ ที จี เก้ากับสอง ห้านี่มีอยู่แล้วก็เอาเก้ากับสองมาใส่ก็ยิงได้เก้าหนึ่งห้ากับอ่าเก้า เก้า ห้า ห้า สาม เก้า สอง ห้า เก้า สาม สอง ห้า เก้า หนึ่งอย่างเงี้ยก็จัดไปตามนี้สี่ตัวนะมันก็ออกนะฮะเก้าหนึ่งนะอันนี้คือวิเคราะห์ตามตรงนี้ก่อนถ้าดูลัคนาวันน่ะนะอันนี้คือคือของวันที่อ่าสิบเจ็ดมกราคมนะพร้อมกับไปบวกกับสูตรด้วยนะสูตรที่ท่านได้ไปแล้วนะถ้าท่านว่าท่านท่านวิธีการสูตรเดี๋ยวผมขึ้นทางนี้แล้วท่านไปค้นดูนะว่าไอ้วันไหนที่ผมสอนเรื่องสูตรไทยไปเนี่ยสอนยังไงมายังไงไปยังไงผมขึ้นให้แล้วนะตรงเนี้ยท่านก็ไปดูอย่างนี้ก็คือลักษณะตรงเนี้ย นะสองแปดเก้าศูนย์ยังไงมีโอกาสมาติดเก้าเราก็จัดไปได้เลยเนี่ยหนึ่งเก้าเห็นไหมมาเต็มๆเลยสูตรใช่ไหมล่ะอันนี้ของวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะแล้วก็ผ่านไปเหมือนกันแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่ใหญ่ๆตรงเนี้ยท่านก็จะรับรู้เหมือนกันก็คือทำอันนี้ก็คือมาจากตารางแต่ผมแยกออกมาให้ท่านเห็นในชัดเจนหน่อยเนี่ย แอล ดี ห้าสองสี่ก็มาห้าไงถูกไหมครับนี่ไงลัคนาวันคือห้าแล้วก็ ไอ คือห้าก็ชนอยู่ที่ห้าก็จัดไปหนึ่งห้าอ่า วี อาร์ ไงสามกับหนึ่งก็จัดไปห้าสามห้าหนึ่งไว้ก่อนก็เอาเก้ามายิงนะเก้ามาจากไหนเก้ามาจากเอ่อ เอ็ม ทู ดี ไงเนี่ยชนอยู่ที่เก้าใช่ไหมลักษณะตรงนี้นะ ก็เนี่ยคือถือว่าวิธีการวิเคราะห์หลักการวิเคราะห์บวกกับสูตรด้วยนะอ่าไปวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ หนึ่งกุมภาพันธ์ก็เหมือนเกิน แอล ดี หนึ่งเจ็ดสี่ใช่ไหม อันนี้หนึ่งเจ็ดสี่นะ แอล ดี หนึ่งเจ็ดสี่ถูกไหมครับเนี่ยหนึ่งเจ็ดสี่ แอล ดี หนึ่งเจ็ดสี่นะ หนึ่งเจ็ดสี่ แอล ดี แล้วก็อ่าอันนี้ก็คือลัคนาวันคือเจ็ดอยู่แล้วถูกไหมครับคือเจ็ดอยู่แล้วเนี่ยคือเจ็ดอยู่แล้วก็ออกสี่หนึ่งเจ็ดนี่เลยเต็มเต็มเลยนะครับแล้วก็อ่า วี อาร์ คือสามแต่ วี อาร์ นี่เขาอยู่ตรงสามนี่เป็น วี อาร์ มานานแล้วไม่ค่อยออกนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าสามเขาเป็น วี อาร์ ตรงนี้มานานนานแล้วไม่ค่อยออกนะแต่ลัคนาวันคือเจ็ดนะครับนะลัคนาวันคือเจ็ดแล้วก็ ไอ เอส คือสี่กับเก้าก็จัดเจ็ดสี่ไว้ก่อนเนี่ยคู่โต๊ดแล้วเอาอะไรมาใส่เอาสามมาใส่สามเจ็ดสี่อย่างเงี้ยนะอ่าสามเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งก็คือเป็นมุมเล็งลัคนาวันก็คือเจ็ดนะลัคนาวันคือเจ็ดเจ็ดมาแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วนะนะอะไรก็วิเคราะห์ให้ท่านดูตามตารางอย่างนี้นะเวลาตามตารางเราก็ใส่ตารางเข้าไปที่ท่านมีอยู่แล้วนะที่ท่านมีอยู่แล้วก็ใส่ไปตารางเนี่ยราศีจักรราศีทวารทสังสาก็ถอดรหัสเงินล้านออกมา password สองสามห้าเจ็ดหกสี่อันนี้คือลัคนาราศีจักรใช่ไหมลัคนาทวารทสังสาก็สี่เจ็ดหกสองหนึ่งห้าอ่า แอล เอ็ม เค เลขเหมือนกันก็คือหกสองสี่ห้าเอาไปเหมือนกับอ่า วี ไอ แอล เราใช้กับอ่าลาวฮานอยใช่ไหม วี อาร์ เราใช้กับไทย วี อาร์ เค เราใช้กับไทย วี อาร์ เค ถ้าก็มาดูตรงนี้ เค เอ ดับเบิลยู เจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันชนอยู่ที่ไหนไม่ชน ไม่ชนแล้วก็ปล่อยวางไปก่อนถูกไหมท่านมาดูที่ลัคนาวัน ลัคนาวันก็ แอล ดับเบิลยู คือเจ็ดอันนี้ก็เจ็ดอีกแล้วถูกไหมครับอันนี้คือเจ็ดอีกแล้วอย่างเงี้ยอ่าคือเจ็ดอีกแล้วลัคนาวันคือเจ็ดอ่าเจ็ดอีกแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะนะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะเนี่ยเราจับไว้หนึ่งสี่ใช่ไหมแต่มันเบิ้ลนะอันนี้คือเรียกว่าเบิ้ลนะลักษณะตัวนี้ก็คือชัดเจนนะตารางเนี่ยชัดเจนชัดเจนนะแล้วก็สูตรอ่าสูตรนี้ก็คือว่าใส่เข้าไปถ้าสูตรนี้มันมีศูนย์หนึ่งหนึ่งสองเราไม่จับเบิ้ลอยู่แล้วถูกไหมครับเราไม่จับเบิ้ลอยู่แล้วนะอันนี้คือลักษณะของสูตรนะสูตรนี้ถือว่าอยู่ในความที่แม่นยำมากนะมาวันนี้วันที่วันที่สิบหกกุมภาอ่ะวันที่สิบหกกุมภาอ่าวันที่สิบหกกุมภาสี่หนึ่งเจ็ด ห้าสี่หนึ่งเจ็ดอันนี้ชัดเจนเลยลัคนาวันคือสี่นะแล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ คือหกกับหนึ่งก็จัดไว้สี่หนึ่งสี่หกนะก็มันออกเจ็ดเอาเจ็ดมายิงเจ็ดมาจากไหนเป็นเกษตรด้วยนะแล้วก็ เค ดับเบิลยู คือหนึ่งเนี่ยคือตารางตัวเนี้ยอ่า แอล โอ ดี คือสามห้าแปดแปดมันมันมาแปดแปดศูนย์ล่างนะอันนี้ก็คือการวิเคราะห์ตารางท่านก็ใส่ไปตารางตรงนี้ตารางวิเคราะห์ที่สำคัญนะตารางวิเคราะห์นี่ท่านสำคัญมากเนี่ยราศีจักรอ่าสองสามห้าหกสี่อันนี้ก็สองสามห้าหกสี่ราศีเดียวกันนะอันนี้คือราศีกรกฎเหมือนกันเลยทั้งสองราศีจักรและราศีทวทสังสะเลขเหมือนกันต้องเหมือนกันสามหกเจ็ดสี่ห้าใช่ไหมก็ไปเหมือนอยู่ที่ห้าอย่างเงี้ยนะไอ้แคลอยู่ที่ห้าเพราะว่าอ่าคราวที่แล้วมันออกวันพฤหัสบดีใช่ไหมหนึ่งเก้าห้านะเหมือนอยู่ที่ห้าแต่ห้าตัวห้ามันไม่มามาหนึ่งนะครับ เค ดับเบิลยู นี่คือหนึ่งใช่ไหมคือหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ลัคนาอ่าอ่าลัคนาวันคือสี่นะ อาร์ เอ็กซ์ คือหกกับสี่ก็สี่หนึ่งสี่หกไว้ก่อนนะจัดสี่หนึ่งสี่หกไว้ก่อนถ้าเขาเอายิงตามลำดับมาใส่หนึ่งนี่เป็นมุมป้านอยู่แล้วคราวที่แล้วถูกไหมก็มุมเป็นมุมป้านอยู่แล้วมีโอกาสมาสูงก็สี่เจ็ดอ่าหนึ่งเจ็ดใช่ไหมสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะมาจากตรงนี้นะหนึ่งเจ็ดก็คือมาจากตัวที่มันเล็งรักอยู่ลัคนาวันสี่แน่นอนอยู่แล้วถูกไหมก็จัดไปตามนั้นคราวที่แล้วนี่โอ้โหก็ก็ก็เข้าเต็มเต็มอยู่นะคราวที่แล้วนี่เข้าเต็มเต็มอยู่การวิเคราะห์ตารางนี่ท่านที่เรียนไปอ่ะท่านที่เรียนไปเข้าเต็มอยู่แต่ท่านใดที่ติดตามผมว่าก็มีเล็กๆน้อยๆเพราะบางทีเราไม่เจ็ดไม่ได้ดึงเจ็ดมาแค่นั้นเองนะไม่ได้ดึงเจ็ดมาแค่นั้นเองคราวที่แล้วเนี่ยแล้วจะเป็นหนึ่งสี่แต่ว่ามันออกสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยแต่ท่านใดที่วิเคราะห์ตามตารางนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วที่สิบหกกุมภานะอันนี้สิบหกกุมภาสูตรก็คราวที่แล้วก็เต็มๆนะหนึ่งเจ็ดเนี่ยในสูตรเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็ถือว่าผมว่ามีความแม่นยำสูงนะเอากลับมาดูวันนี้นะกลับมาดูวันนี้เลยวันนี้สดๆเลยเนี่ยวันนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ท่านดูเฉพาะตรงรัฐบาลไทยนี่ไปก่อนนะส่วนลาวแล้วก็ฮานอยนี่อาจจะแจมแจมไปนิดหนึ่งก็ได้ให้แจมแจมไปนิดแหละท่านจะได้ดูจะได้ไม่งงนะอย่างงนะครับ <laughs> ตลาดมาเยอะอย่างงอย่างงกับตลาดแต่ว่าจริงๆแล้วลัคนาวันเนี่ยมันใช้ได้ทั้งวันอยู่แล้วถูกไหมลัคนาวันกับ อาร์ เอส เนี่ยมันใช้ได้ทั้งวันอยู่แล้วกลับมาดูวันนี้เนี่ยนะวันนี้ก็คือเนี่ยครับลัคนาออกราศีกรกฎเหมือนเดิมนะเนี่ยกรกฎเหมือนเดิมครับยังกรกฎอยู่นะยังกรกฎอยู่วันที่หนึ่งนี้ก็ยังกรกฎอยู่เหมือนเดิมนะยังกรกฎอยู่เหมือนเดิมยังกรกฎอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวผมเอาคนนี้มาชี้ท่านหน่อยท่านจะได้เห็นชัดๆนะฮะก็ราศีเนี่ยก็อยู่กรกฎโอ้ไม่มันไม่ขึ้นมาแล้วครับ อืม นะครับราศีนี้จะอยู่กรกฎเหมือนเดิมนะครับกรกฎเหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวผมให้มันอยู่ข้างหน้าหน่อยครับอืม ถ้ามันอยู่ข้างหน้ามันจะชี้ท่านเห็นได้เหมือนกันมันท่านจะมันตัวชี้มันจะไม่ค่อยนั่นนะอ่ะมาแล้วเนี่ยลัคนาอยู่กรกฎเหมือนเดิมใช่ไหมกรกฎเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมนะเลขก็คืออ่าสองสามห้าหกสี่ อันนี้คือลัคนาราศีจักรส่วนลัคนาทวารสังสาไปอยู่ที่พฤษภใช่ไหมสี่หกเจ็ดห้าสองสามหนึ่งนะมีสองสามหนึ่งด้วยนะเพราะฉะนั้นเอามาเบิกก็คือตรงนี้อ่าหกสี่สามห้าสองใช่ไหมล่ะ แอล โอ ดี สองกับแปด แล้วก็มันชนอยู่ที่แปดในยิงแปดเหมือนเดิมนะลักษณะนี้นะแล้วก็ เค ดับเบิลยู มันก็แปดด้วย เพราะฉะนั้น เค ดับเบิลยู คือแปดก็น่าจะอยู่ที่แปดแต่ว่า เค ดับเบิลยู กับอ่า password pin โดมที่มันมาเมิดกันแล้วสองราศีไม่ชนกันนะ มันไม่ชนกันเลยครับแต่ว่าที่มันชนกันมันไปชนกับ แอล โอ ดี ก็คือแปดใช่ไหมแปดมันจะมาหรือเปล่าแต่ลัคนาวันมันไปชนพอดีคือเจ็ดนะลัคนาวันนี่คือเจ็ดนะอย่าลืมนะครับลัคนาวันคือเจ็ด เจ็ดอีกแล้วอย่างเงี้ย นะ อาร์ เอส ก็คือสี่กับเก้าก็จะมาเหมือนเดิมไม่เลยเจ็ดสี่เจ็ดเก้าหน่อยครับ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเนี่ยนะคราวที่แล้วมันหกกับหนึ่งไอ้นี่ อาร์ เอส นะคราวนี้มันสี่กับเก้าแต่ว่าลัคนาวันมันตัวเดิมคือเจ็ดใช่ไหมอ่าก็เจ็ดสี่เจ็ดเก้าจะมาตัวเดิมไหมล่ะหนึ่งเจ็ดสี่เนี่ยนี่วางไว้เนี่ยนะหนึ่งเจ็ดสี่เนี่ยหนึ่งก็หนึ่งเจ็ดสี่นี่หนึ่งเป็นวรโคตเนี่ยใช่ไหมหนึ่งตัวนี้เป็นวรโคตตัวเดียวนะ หนึ่งเป็นวรโคตตัวเดียวแต่สี่นี่เขาเตรียมมาจะมาประมาณสักสองทุ่มกว่าๆเนี่ยเขาขยับขึ้นมาอยู่ด้วยกันเป็นอยู่ที่สี่เนี่ยเป็นวรโคตเหมือนกันนะสี่เนี่ยสี่เขาขยับขึ้นมาตอนประมาณสักสองทุ่มทุ่มกว่าๆสองทุ่มเนี่ยนะครับเพราะสี่เขาขยับ นะเพราะฉะนั้นก็จากตัวเดิมไม่ได้หนึ่งสี่เจ็ดนะเราก็วางไว้นี่ก่อนเจ็ดสี่เจ็ดเก้าไปก่อนนะนี่ก็คือวางตามนี่ก่อนเลยเจ็ดสี่เจ็ดเก้าก่อนนะพอเจ็ดสี่เจ็ดเก้าปุ๊บท่านก็เอาอ่าถ้าเจ็ดสี่เก้าหนึ่งมาใส่วรโคตเนี่ย แล้วก็เอาหกมาใส่นะก็เอาหกมาใส่ก็ได้หกเป็นมหาอุดอย่างเงี้ยหก หกเก้าหนึ่งนะหกสี่หนึ่งหกเก้าหนึ่งหกสี่เจ็ดอย่างเงี้ยก็ใส่จัดไว้ได้แต่ว่าเบื้องต้นก็คือจัดสี่สี่เจ็ดสี่เก้าเอ้ยอ่าได้สี่เจ็ดสี่เก้าไว้ก่อนแล้วก็ได้เดี๋ยวเอาหนึ่งมายิงนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดเก้าอย่างงี้ก็ได้นะครับหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดเก้าก็ได้หนึ่งเป็นวรโคตตัวเดียวนะ โดดๆเลยอยู่แล้วมุมมุมป้านด้วยมีโอกาสมาสูงไหมล่ะมีโอกาสมาสูงนะวรโคตอยู่มุมป้านก็มีโอกาสมาสูงนะ เอ็ม ทู ดี สี่สองห้าศูนย์ก็ชนสี่อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ ไอ เก้าก็แปด ศูนย์สี่แปดก็ชนสี่อยู่แล้วจะออกตัวเดิมไหมนะครับเจ็ดสี่หนึ่ง <laughs> โอ้ยออกตัวเดิมก็ฟ้าผ่าอีก <laughs> นะครับอย่างเงี้ยมันจะออกตัวเดิมไหมล่ะครับนะเอ่อก็มีอยู่แค่นี้ครับเอ่อถ้าตามอ่าอ่าดวงดาวนะมันจะมีอยู่แค่นี้เพราะเจ็ดเป็นลัคนาวันนะแต่ลัคนาแฝงของเจ็ดเนี่ยท่านต้องเรียนรู้นิดหนึ่งลัคนาแฝงนะลัคนาแฝงเรียนรู้นิดหนึ่งแต่ว่าคือตัวที่เห็นคือเจ็ดแน่นอนนะลัคนาวันนะนะแล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดเก้าผมก็จะออกตัวเดิมไปนะท่านก็ย้อนกลับไปดูตรงนี้ตารางที่ผมอันนี้เป็นตารางวิเคราะห์เฉยมันก็ออกมาแบบนี้แหละเมื่อกี้อันนี้เป็นตารางวิเคราะห์เฉยถ้าทำแล้วก็จะออกมาแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย password ก็คือลัคนาราศีจักรก็กรกฎก็สองสามห้าหกสี่เหมือนเดิมนะลัคนาทวารสังสาพฤษภก็ อ่าหกสี่เจ็ดห้าหนึ่งสองสามใช่ไหมแล้วก็ แอล เอ็ม เค เลขเหมือนกันก็สามหกสองสี่ห้าอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้จะถ้าไปลาวไปลาวก็จะไปเหมิดกันอยู่ที่สามใช่ไหมล่ะลาวฮานอยพวกเนี้ยไปเหมิดกันอยู่ที่สามเพราะฉะนั้นสามเนี่ยอาจจะวิ่งไปลาวไปฮานอยอะไรก็ได้นะครับ นะอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็จะไปเหมิดกันตรงนี้นะตรงนี้อ่า วี อาร์ เค ไม่มีเหมิดนะ วี อาร์ เค ไม่มีเหมิดเพราะ วี อาร์ เค เค แอล เอ นี่เจ็ดแปดเก้าไงมันก็จะถ้าเอาตัวชนตรงนี้มันจะไม่มีตัวชนใช่ไหมก็ตารางตรงนี้ แอล ดี สองแปดศูนย์อยู่แล้วถูกไหมล่ะก็คือตรงนี้คือเป็นตารางที่ผมถ่ายมาให้ท่านสอนให้ท่านเรียนให้ท่านไปฝึกหัดที่ใส่เข้าไปตรงนี้ก็ใส่เข้าไปนะลัคนาวังก็เจ็ดใช่ไหมล่ะ วี อาร์ คือหนึ่งก็หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดเก้าก็จัดตรงนี้ก่อนก็ได้ง่ายๆส่วนตัวเนี้ยเลขอ่า เค เอ ดับเบิลยู คือเจ็ดแปดเก้าผมก็ยิงมาวางตรงนี้ไงเจ็ดแปดเก้าเนี่ยท่านก็ไปดูสูตรนิดหน่อยนะสูตรวันที่หนึ่งเนี่ย ว่าตัวไหนมันมาเจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันไปมีชนตัวไหนหรือเปล่าเนี่ยมันก็ชนอยู่ที่แปดกับสี่เห็นไหมเนี่ยก็ยิงตัวนี้ก็ประมาณนี้นี่คือสูตรนะอันนี้คือสูตรนะครับมันจะมาได้แค่ไหนสามสองหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสูตรแยกกลุ่มนะสามสองหนึ่งไปยิงกับแปดสี่ห้าหกก็ตรงนั้นแค่นั้นเองก็ยิงถือว่ายิงตามนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือสูตรนะ คือสูตรของวันที่หนึ่งอ่าสูตรเนี่ยเรียนยังไงแค่ยังไงท่านย้อนดูคลิปผมในช่องAHi Channel นี่แหละผมสอนไปแล้วนะในคลิปนะส่วนท่านใดที่อยากจะได้เอ๊ะมันเป็นยังไงสอนยังไงก็ลอง add ไลน์ไปศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับอันนี้คือในเรื่องของรัฐบาลไทยนะรัฐบาลไทยล้วนๆเลยครับเนี่ยรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยยังมีช่วงบ่ายโมงด้วยนะเดี๋ยวผมไปวิเคราะห์อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคลิปนี้มันจะยาวไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ท่านดูเต็มๆวิเคราะห์ไปเต็มๆแล้วก็สูตรท่านก็ลองทำดูนะครับสูตรนี้มันก็ไม่ยากหรอกแรกสูตรสูตรร้อยมาลัยนะสูตรนี้จะเป็นสูตรร้อยมาลัยก็เรียกสูตรร้อยมาลัยนะ อันนี้คือสูตรร้อยมาลัยร้อยมาลัยก็เอาสามตัวที่มันออกไปแล้วอ่ะสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งอ่ะมาตั้งแล้วก็บวกกันทุกตุทุกหลักอ่ะบวกไปไม่ทดนะครับมันก็จะได้สามแปดเก้าสี่ใช่ไหมสามแปดเก้าสี่พอได้สามมาปุ๊บก็เข้าสูตรบวกห้าบวกหนึ่งบวกห้าใช่ไหมอย่างนี้คือสูตรนะถ้าเรียนรู้สูตรน่าจะรู้อยู่แล้วไปดูในคลิปผมอีกทีหนึ่ง ไอตัวสูตรที่สองสูตรที่สองห้าแปดหนึ่งสี่ก็มาจากเอาหลักร้อยบวกหลักสิบไง อ่าสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้าห้าแปดสามหนึ่งสี่อันนี้บวกสามตลอดนะโค้ดเขาคือบวกสามตลอดก็จะได้ห้าแปดหนึ่งสี่อ่ะอันนี้คือสูตรนะอันนี้สูตรนี้เหนียวมากนะสูตรนี้เหนียวมากแล้วก็สูตรที่ สามนี่ถือว่าสูตรที่สามนี่ถือว่าเป็นสูตรที่เหนียวจัดนะก็เรียกเหนียวจัดนะ ก็อันนี้ใช้หลักพันหลักร้อยอ่าใช้หลักพันหลักสิบและหลักหน่วยบวกกันเลยนะครับบวกกันได้แปดใช่ไหมแปดเสร็จแล้วก็เข้าสูตรนะบวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยคือสูตรนะแล้วก็แปดสี่ห้าหกอ่าแปดสี่ห้าหกนะเนี่ยคือแปดสี่ห้าหกก็มาวางไว้ตรงนี้สูตรที่สามสูตรที่สามส่วนสูตรที่สี่เนี่ยก็คือมาจากหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับคือศูนย์สี่เจ็ดบวกกันเลยก็คือสิบเอ็ดแล้วก็บวกสามสุดท้ายบวกห้าใช่ไหมบวกสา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 มบวกห้านี่ก็จะเป็นสูตรของเขานะส่วนหลักร้อยนี่ก็คือคือเหนียวฉมังนะครับหลักร้อยนี่มาจากหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งนะบวกห้าก่อนบวกห้าก็เป็นสองบวกสองเป็นสี่แล้วก็เพิ่มไปบวกหนึ่งก็คือสี่ห้าหกเห็นไหมอันนี้คือหลักร้อยนะหลักร้อยนี่เหนียวนะครับหลักร้อยนี่เหนียวหลักร้อยนี่เหนียวสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่สำคัญเหมือนกันนะสองห้าแปดหนึ่งนี่ก็สำคัญแล้วก็สูตรแยกกลุ่มเนี่ยห้าหกหนึ่งศูนย์เนี่ยครับก็ถือว่าสูตรสูตรนี้ก็ถือว่าสวยนะมันก็ไปชนอยู่ที่ตรงห้ากับหกใช่ไหมล่ะห้ากับหกถ้าห้ากับหกไม่มาก็แปดกับสี่แปดกับสี่ก็ออกกันแล้วก็แปดหนึ่งแปดศูนย์นะครับที่ผมทำไว้แล้วเนี่ยนะก็แปดหนึ่งแปดศูนย์ก็มาเข้าตรงหลักตรงนี้ก็เน้นแปดหนึ่งแปดศูนย์เลยใช่ไหมล่ะอย่างนี้แล้วง่ายๆนะสูตรเนี่ยถ้าท่านวิเคราะห์เจาะลึกให้ดีแล้วก็ง่ายๆอันนี้ผมก็สอนให้นิดหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าท่านจะได้เอาไปคิดคำนวณดูนะมันจะมีอยู่ประมาณนี้สูตรไม่เยอะสูตรไม่เยอะนะครับท่านก็สามารถเรียนรู้ได้เนาะอ่ะก็ขอให้ท่านโชคดีนะวันนี้วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจตุรงคโชคเบญจรงคธาตุเนี่ยผมถือว่าเป็นสุดยอดแห่งสูตรได้ละนะท่านก็สามารถเรียนรู้กันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะสามารถเรียนรู้กันได้ทุกอย่างที่ผมพูดมาเป็นหลักวิชาโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจตุรงคโชคเบญจรงคธาตุในภาควิชาโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยนะก็ถอดรหัสออกมาให้ท่านได้เรียนรู้กันนะครับอ่ะใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจตุรงคโชคเบญจรงคธาตุก็ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะครับแต่ทุกอย่างนะครับมันเป็นการวิเคราะห์ทุกอย่างมันเป็นว่าด้วยหลักของวิชาว่าด้วยตำแหน่งของดวงดาวทั้งนั้นมันไม่ได้ว่าด้วย มองเห็นว่าอย่างโน้นเนี่ยไม่ไม่มีพินิหารอะไรนะครับเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตามหลักของตำแหน่งดวงดาวส่วนลอตเตอรี่จะออกอะไรหรือไม่ออกอะไรมันก็อยู่ที่ลอตเตอรี่ออกนะแต่ว่าตำแหน่งดวงดาวจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรแล้วก็วิเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์ไปท่านฟังก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังอันนี้คือโชคดีหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอให้ทุกท่านได้หยิบล้านนะครับขอให้หยิบล้านเลยก็อย่าลืมนะครับช่องนี้AHi Channel คือรัก <laughs> ติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับเดือนนี้ขอสัก หนึ่งพัน subscribe นะครับขอเลยนะครับวันนี้ดวงเนี่ยเดี๋ยวผมก็ยกยอดไปอีกทีหนึ่งนะเพราะว่านี่มันข้อมูลเยอะไงก็เลยไม่ได้พูดถึงเรื่องดวงนะเรื่องดวงว่าคนจะรวยดูยังไงนะก็จะเดี๋ยวก็ทยอยทยอยขึ้นก็ติดตามไว้ครับกดติดตามไว้นะAHi Channel คือรักขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์นับเงินล้านสวัสดีครับ